สวัสดีค่ะ พบกับดวงพรศาลพระภูมิไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตรงกับวันพระด้วยนะคะ วันนี้วันที่ เก้า ค่ะ ตรงกับวันพระวันตรุษจีนค่ะ ข้ามเดือนสองค่ะ ตรงกับวันพระ ตรงกับวันศุกร์ด้วยนะคะ วันนี้ใครไหว้ตรุษจีน ก็ตรงกับวันไหว้ตรุษจีนนะคะ หรือว่าจะตรงกับวันพระนั่นเองค่ะ ได้สองเด้งเลยในปีนี้นะคะ ตรุษจีนตรงกับวันพระ ใครที่ชอบไหว้ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ตรงวันพระอยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้ก็ได้ตรงกับวันตรุษจีน เราก็ไหว้ตรงกันได้สองเด้งเลยค่ะ ปีนี้ถือว่าปีเป็นปีดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้ไหว้สองต่อสองเด้งใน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 เรื่องเดียวนะคะ ไหว้ครั้งไหว้ครั้งเดียวได้สองเด้งเลยค่ะ ถือว่าดีมากๆ ถือว่าโชคดีนะคะ ปีนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะมากราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางของเราหาของมาไหว้เท่าที่เราหามาได้นะคะ เราจะไม่ทำเกินกำลังของเราค่ะ เราหาอะไรได้เราก็จะไหว้อันนั้นเลยค่ะ อย่างน้อยๆก็มีหมูมีไก่ มีผลไม้ค่ะ มีขนมไส้เทียน ขนมไส้หวานไส้เค็มขนมเข่งนะคะ ขนมผลไม้ของเราก็ตามตามที่ทุกคนก็รู้อยู่นะคะ เราก็จะเอามากราบมาไหว้ในวันตรุษจีนปีนี้กันค่ะ กราบไหว้พร้อมกับวันพระพอดีเลยค่ะ ได้สองเด้งเลยปีนี้ถือว่าเฮงมากๆค่ะ ทุกคนไหว้เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ ของกินที่เราเอามาไหว้นี่แหละค่ะ ดีมากๆ เป็นเป็นผลไม้หรือจะเป็นหมูหมูไก่นะคะ ไก่ปูปลาอะไรก็ตามตีที่เราเอามาไหว้นะคะ ดีหมดเลยค่ะ ถือว่าปีนี้เป็นปีเฮงตลอดปีตลอดไปนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนไหว้เสร็จแล้วก็เอามากินนะคะ ให้เป็นยาวิเศษแก่ลูกหลานขออ่า ขอสิ่งดีๆจากขอพรจากเจ้าที่เจ้าทางหรือพระภูมิเจ้าที่นะคะ ให้ท่านได้อิ่มน้ำสำราญเราก็เป็นลูกศิษย์ของท่านจ้ะ วันนี้ก็พามากราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางค่ะ อยากให้ทุกคนเฮงๆปังๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ไหว้เท่าที่เราหาได้นะคะนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็สุขใจแล้วที่ได้ไหว้เนาะขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทองค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ กิจการรุ่งเรือง ค้าขายก็ให้ปังๆขอขายอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้ก็เช่นกัน เราก็จะปังไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และก็กิจการการค้า ก็ขอให้ขายดิบขายดี เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกๆคน ปีนี้ก็เช่นกันค่ะ ขอให้ทุกคนปังๆ เราทุกคนก็จะปังนะคะกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วเราก็จะ ไป หาอาหารกินแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วค่อยมากราบไหว้ลาเนาะ ขอให้ทุกคนปังๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามให้ค่ะ สวัสดีค่ะ